ครับ กิจกรรมสุ่มสหายก็มาแล้วนะ ก็มีอยู่ 10,000 ใบนะ มาดูว่าจะออกสีชมพูกี่ตัว ผมขาดปลาหมึกกับเต่า สิ่งที่อยากได้คือปลาหมึกครับผม มาดูว่า 10,000 ใบเนี่ยจะออกตัวไหนบ้าง หรือแม่งจะออกซ้ำกี่ตัว มาดูกันเลยครับผม โอเคครับผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะ 10,000 ใบ มาดูกันว่าได้อะไรบ้าง อึ๊บ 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 โอ้โห เหี้ยหมาซ้ำ ปลาหมึกไม่ออก โอ้ เดี๋ยว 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 เฮ้ย หมาได้สอง กิ้งก่าหนึ่ง โห โอ้โห ออกสาม โอ้โห เล่นหน้าไม้ เฮ้ย ไม่ใช่ขวาน อ๋อ ก็ตามนี้นะครับผม <laughs> Very good.